ก็ออกป่านะครับผมไปเจอนะครับ อันนี้รังรังไข่ของกระจาบตัวเมียนะครับ ซึ่งตัวผู้เนี่ยทำไว้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูรังนกกระจาบตัวผู้นะครับรังนอนนะฮะ
ทุกคนอันนี้คือรังนอนกระจาบตัวผู้นะครับ เนี่ยครับทำเปนอนนะครับผม รอยไฟลวกป่าด้วยนะครับ เห็นไหม อันนี้คือรังเปนอนนะครับ เนี่ยครับผมเล็กนะครับผมไม่ใหญ่รังเปนอนจะเล็กมาก แล้วแค่เกาะนอนนะครับคุ้มแดดคุ้มฝนคุ้มฝนแค่นั้นเอง ไปครับ หาดูรังอื่นต่อพอดีมาเจอนี่ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ
ส่วนนี้นะครับผมมาเจอนะครับ ก็ผมได้ลงภาพนิ่งไปแล้วเนาะคราวนี้เรามาดูคลิปของเจ้านกตัวนี้มากนะครับนกอีแพรดนะครับผม หรือที่เรียกเต็มๆเลยก็คือนกอีแพรดแถบอกดำนะครับคิ้วจะขาวนะครับเวลาเขาพองขนเนี่ย เลิกไปเลิกมาเนี่ยถ้าถ้าสังเกตดีๆนะครับ บางตัวนี่ขาวขาวเห็นเป็นคิ้วเลยท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาพองไปพองมาน่าจะเห็นเห็นชัดเจนมากนะครับ มีหนวดนะครับผม คล้ายๆกับแมวอะไรอย่างเงี้ย กำลังฟักไข่ครับมีไข่อยู่ฟองสองฟองนะฮะ พอดีไม่ค่อยไม่ค่อยนิ่งนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเลยก็ใช้มาแนบกับตาเรานะ <laughs> มันก็เลยสั่นไปหน่อยหนึ่ง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ เข้าป่าเจอธรรมชาตินะผมก็ถ่ายภาพมานะครับชอบอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับผม